สวัสดีค่ะนาฏศิลป์ไทย by ครูดาวนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นฉุยฉายเบญกายนะคะ episode ที่สี่นะคะเป็น เอ่อเป็นในส่วนของแม่ศรีเหมือนเดิมนะคะ ร้องแม่ศรีนะคะ หนึ่ง สอง สามเอ่ยอรชรเอ่ยอรชร อ่อน แอน เอวขา แขน แมนแมนเหมือนกิน นารี เอ่ยอรชรเอ่ยอรชร อ่อน แอน เอวขาแขนแมนแมนเหมือนกินนารี ระทวยนวยนา วิลา จรลี ขึ้นปราสาท มณีเฝ้า พระบิ ตุลา เอ่ยรับนะคะ ระทวยนวยนา วิลา จรลี ขึ้นปราสาท มณีเฝ้าพระบิ ตุลาเอ่ยน้อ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 ย น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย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  น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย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  น้อยน้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย